จะให้ดูป้ายรถเมล์นะคะ นี่คือป้ายรถเมล์ บางที่ก็ บางที่ก็จะมี ทำดีหน่อย แต่ว่าจะมีกระจก กระจกกั้นเพราะว่า เวลาหิมะลง เวลาฝนตก ก็พอกันได้ค่ะ โปสเตอร์หนังด้วย อันนี้ก็จะเป็นตารางบอก เวลารถนะคะ นี่คือ เอ่อหมายเลขรถ สายยี่สิบ สายยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สายแปดศูนย์ อันนี้ก็จะมี บอกอยู่ตรงนี้ค่ะว่า มีสายไหนเวลาไหนไปตรงไหนมั่ง อันนี้ก็คือสถานที่ที่จะไป ที่จะไปนี่คือเวลา เวลา เวลาที่รถไป นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นของวันเสาร์วันอาทิตย์นะ วันเสาร์วันอาทิตย์ เนี่ยเสาร์อาทิตย์ อันนี้วันธรรมดา เวลารถออกเดินทางไปตรงไหนมั่ง จุดหมายปลายทางอยู่ตรงนี้ค่ะ นำเสนอวันนี้ป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์ของประเทศสโลวาเกียค่ะ